มันเริ่มกันสี่สิบหกคน
เฮ้อเนี่ยมึงก็ขยับมามึงขยับมา
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม
เดี๋ยวตายทั้งคู่ละ
สถานที่ไม่ค่อยเอื้อเนาะ จะพยายามเล่น เฮ้ยแม่งเจอโลกเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยเพจ
วิ่งดีไอสัตว์พ่อมึง
ถ้าผมรู้อัพแผ่นใหม่อีกแล้วเนี่ยรู้
กูเห็นละกูเห็นละเทพ
อัพแผ่นอัพแผ่นใหม่แม่งทำให้โล่ drop น้อยลง
หน้ามึงเลยไอ้เหี้ย
ซึ่งแบบโอ้โหเล่นยากมากเลย
มาชุบกูวิ่งมาชุบกู ชุบเออ ชุบดิเทพเราจะตายแล้วเทพ บอกแล้วมึงไม่ยืนมึงชุบไม่ได้
บอกเลยว่าสายลุยอะแม่งลำบาก
มึงตายแล้วเทพบอกบีบมึง <laughs> หน้าเราเลยไอ้สัตว์
สายลุยอยู่ยากมากเลยผมบอกเลย
พ่อมึงเทพหน้าเราเลย
อุ้ยสองอันวะ
มึงอ่ะไอ้เหี้ยกูกำลังชุบอยู่ก็เดินติกๆนะเว้ย
ได้เปรียบวะ เฮ้ยแม่ง มีสามอันว่ะรอบนี้ โอ้ย ไอสองสามตาที่ผมลองเล่นมาเนี่ยแม่งไม่มีโล่อะ วิ่งลุยวิ่งลุยแม่งตายตลอดเลย แม่งเจอคนแอบแบบ
กดสัตว์กด ไอเทพแม่งโคตรจื้อเหี้ย เดินอยู่นั่นแหละบอกว่าจะชุบก็เดินอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ยาก็มีให้เยอะมากเลยนะ
ไอห่ามันเห็นเราได้ไงวะ
เฮ้ยได้ละ
มึงอะจุ้ยไอ้สัส ไปอยู่ทำไมตรงนั้นวะ พ่อเดินไปเมื่อกี้ไอ้ห่านั้นวิ่งหนีกูแงกๆ คุ้มข้าวมีด้วยเหรอวะกูไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเลยเรียนเข้าไปแล้ว เทพมาเดี๋ยวกูปั๊มหน้าให้มึง อยู่ไหนวะ
สโคปก็ไม่มีให้ด้วยเอาละเว้ย
มา อยู่เฉย อยู่เฉยก่อน พ่อมึงกูยิงหัวมึงเอาหมวดมาละกันหาพ่อมึงเหรอ
โหดูมันแหลกดิ เห็นไหมตามหลักก็ต้องตั้งโล่อะไรมาแต่โล่ไม่มีให้เก็บอ่ะ
หน้ากูดำเหรอ
เฮ้ยมีอยู่นี่หว่ามันตั้งไม่ทันนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกบีบหรือเปล่าวะ
กดชิปแล้วก็มองหน้าตัวเองดิเพื่อน
ว้าว
กดอัลติเมทอะ
ลืมดูเลย
ลงไหนดี
สโคปก็ไม่ได้เก็บมาด้วยกูลำบากละ
เทพลงไหนดี ลงไหนเทพลงไหน
โล่ห้าอัน คนที่เอาโล่ใหญ่มาผมบอกเลยได้เปรียบมาก
ไม่ดีไอ้เหี้ยไม่บอก ได้หมดมึงติ๊กเลย ติ๊กเลย ได้เลยไปจัดไป
เอาละมันมีเท่าที่เล่นเท่าที่มีหรอปะ กลัวอะไรเรา บ้านข้างหน้ามีนี่หว่าไปบ้านข้างหน้าดีกว่า
โรงเรียนเนี่ยแหละไอ้เหี้ยบวกดีมัน มึงไม่มันเหรอมึงมึงไม่ มึงได้ยิงคนมึงไม่มันเหรอวะ
เดินไหนวะ
กูก็ยิงได้สองตัว
เดี๋ยวมีคนยิงผมอะ
เออทำไมมันลงเร็วกันจังวะ เทพถ้ามึงได้ของแล้วมึงวิ่งมึงไม่ต้องเอาของบนดาดฟ้าด้วยมึงลงรูเลยวิ่งลงรู
ไหนวะ เดี๋ยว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  ทำหลอดเลยนะ
กูโดนแล้ว
ฮะ ผมเมื่อกี้ยิงดังโป้งตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูโดนแสลงฟาดหัวตายไอ้เหี้ยกูยิงมัน <laughs> เออ
ไหนวะ
พ่อฟาดหัวกูทีเดียวแตกเลย ได้ยิงหัวสังหารท่านด้วยแสลง พ่อมึง มึงไปลงไหนวะเทพกูบอกให้มึง
เจอกันบนดอยแน่นอนเลยบนเขาแน่นอนเลย
ส่วนนั้นเธอรับฟังก็ตาม
ตอนนี้ใครอยู่บนเขาโคตรได้เปรียบบอกเลย นี่ไงเห็นไหมเห็นคนไหม โหดูวิ่งกันมาเป็นพวงอะ มีคนนึงอะที่ดูโห นี่คือยังไม่หมดนะเมื่อกี้ผมเห็นอีกคนนึง
มึงมีมันเป็นลำโพงหรือว่าของมึงอะ
ไงแอบกันยังเลยไงไม่มีโล่ไง
เจ๋งว่ะเฮ้ยมันมีหมวกไอ้สัตว์ โอ้ทั้งเซตเลยเทพ มึงว่าตัวมันจะแพงไหม โอ้ทั้งเซตเลย เอฟ สิบสองแป๊บ
เมื่อกี้มีอยู่ตัวไม่ใช่วะอยู่ไหนวะ
จริงว่าสัตว์โอ้โหทั้ง พ่อมึงมันกดใส่หมวกได้นะเว้ย เฮ้ยเทพเราอาจมีสิทธิ์ได้เว้ยเทพ เราอาจมีสิทธิ์ยิงมันได้เว้ย เออ กูดูแมปออกไอ้สัตว์
อ้าวสองตัวเหรอที่ผมรู้สึกมันมีสามไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คุณหลอนไปเองนี่หว่า
เออประมาณนี้ ไอ้เหี้ยกดตัวผิดไอ้สัตว์ พ่อมึงกดผิดตัวไอ้เหี้ยให้พ่อมึง
ปรับตัวพอสมควรเลยผมอะ มันมีโล่อะโล่แบบโล่น้อยต้องใช้แบบประหยัดไง
เทพถ้าเราได้ชุดมันนี่เหรอ
ไม่มีสโคปไม่เลยเจอละเจอละเจอสโคปละ
ทำไมมันไม่ใส่หมวกวะเนาะเทพเนาะ เป็นเพราะว่ามันใส่หมวกหรือเปล่าวะ เทพลงโกดังสุดท้ายนี่ ที่สีเหลืองด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
มีคนลงไม่กี่คนเอง โคตรแหลกเลยเทพ
ไหนบ้าเอ่ยไหนเอ่ยไหนเบยไหนเบย
ไอเทพพ่อมึงมึงลงไหนวะ ไอเทพ ไอเทพ มึงลงไหนของมึงวะ
เดี๋ยวต้องไปอัดยาใหญ่อัดไม่ใช่อัดยาใหญ่ดิอัดโล่ใหญ่ละเอาต้องเอาโล่ใหญ่มาด้วยนะงั้นเล่นลำบากแน่นอนเลยบอกเลย
อะไร
ใช้ลูกซองไหม ลูกซองปะลูกซองดีกว่า
มึงเข้าไม่ได้กะ
เผื่อใครอยากเห็นเล่นลูกซอง จะบอกเลยว่าเล่นไม่ค่อยเป็นนะลูกซองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดู เสียงเหมือนมีคนวิ่งเป็นเพื่อนอ่ะเดี๋ยว
เทพตายแล้ว
คือตามหลักตามหลักบนแบบ
ออกดีออกดีเข้าเกมออกแล้วก็ออกดี
บนไอ้หลังคารถอ่ะควรจะมีแบบโล่แบบไม่รู้กี่อันแล้ว ไม่มีให้เก็บแล้วนะ คณะก็เล่นเท่าที่มีแล้วครับ
ออกดีเทพ ไม่โดนไอ้สัตว์ เร็วเร็ว ไม่โดน โดนตรง
จบเมืองนู่นเมืองกลางนู่นข้างบนนู่น โอ้ยเลยเมืองกลางไปอีก หน่อยนึง ตรงนี้เลยเนี่ย แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะแถวนี้นะ ไอ้พวกสายซุ่มนี้โอ้โหชอบใจเลยสัตว์ ซุ่มเอาไม่ต้องใช้โล่
พ่อไอ้เทพมึงว่ามึงเกียเป็นตัวอะไรยิงเราวะ กูแม่งวิ่งไปวิ่งมาคาเฮดช็อต
เออถ้าหากมีแบบคำหยาบหลุดไปบ้างก็ขออภัยนะครับผมมันต้องถ้าไม่มีก็เกมก็ไม่สนุกเนาะเกมยิงปืนเนาะ อารมณ์ร่วมอะไรแค่นี้เนาะ
กูอยากได้ตัวเหมือนในหาดนั้นว่ะเทพ
ก็เด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดก็ใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ
เทพ เทพมึงว่าถ้ากูได้ตัวเหมือนในหาดน่าจะเจ๋งไหม
มาเลย ลูกซองเป่าหรือลูกซองเป่ามามามา
มึงว่าเซตนั้นทั้งเซตนี่จะขายเท่าไหร่วะรหัสมันอะ ฮะเทพ มึงว่าตัวมันจะขายประมาณเท่าไหร่วะ มึงว่าตัวมันจะขายประมาณเท่าไหร่ เออ อย่าพูดเยอะไอ้สัตว์อย่าพูดเยอะ พูดเยอะลงเลยลงเลย
โอ้ถ้ามีโล่เกินสิบอันนี่คือถือว่าแบบ เกมนั้นชิลอ่ะจริง
ใช่เหรอ โอ้ยเหี้ยเยอะจังวะ
ดูดิ มันคิดจะให้กันจริงเหรอวะโล่เนี่ย
คอมได้เป็นของกู โกดังก่อนเออกูดูโกดังแรกไอ้สัตว์ เทพโอ้โหโกดังแรกมีเป็นร้อยไอ้เหี้ยเทพ เออโกดังสองนี่ โกดังสามเลยก็ได้
มันถ้ามันเงาเงาหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะคนมันน้อยนะในเกมอะ
ไอ้หานั้นไปละ ไอ้หานี่โกดังแรกเว้ย จำไว้นะเทพ กูโกดังสองไอ้สัตว์เฮ้ยเทพมีคนลงโกดังสองแล้ว มึงมีปืนยัง โอ้ยไม่มีสักอย่างไอ้สัตว์มึงมีอะไรระเบิดเหรอ ไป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 เข้าเข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้เหี้ยพ่อมึงเนี่ยมันได้ปืนแล้ว เออ มันอยู่โกดังสองไอ้สัตว์
ฟาร์มไปเยอะหน่อย
มึงตายแน่ไอ้เทพ ใช่เหรอ เปิดพ่อประตูอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงกันแล้วไปไปไปเสือกเรื่องเสือกนี่บอกเรา โล่โหแม่ง แม่งเจอโล่แม่งดีใจกว่าเจอเพชรอีกอะ จริง ของหายากแล้วตอนเนี้ยโล่อะแม่ง
กูอยู่บ้านเดียวกับมึงเนี่ย ไหนขอปืนหน่อยดิ ออกไปดิไอ้สัตว์
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหนั่นนั่น อ๋อไม่ใช่นี่หว่าเอ้าใครยิงวะ
ไปหาแล้วนะ จัดดิไปจัดจัดจัด
ข้างหลังนู้นก็มี
กูใช้เอง
โอ้ยกูไปก็ได้ปะ
กูมีลูกซอง
บอกยากนะผมไม่มีโล่นะ
เฮ้ยเท่เท่เท่
ขออภัยนะทำเหมือนก่อนไม่ได้นะ
ตายไอ้สัตว์ กูได้กูได้ ตาย
โอ้โหแอบตรงนี้ไอ้ว่า ไงสายสู้มาเต็มแล้วตอนเนี้ย
ไปรู้ดิ เดี๋ยวกูดู เดี๋ยวกูดูให้ เก็บมาให้หมดไอ้สัตว์ หมดยัง มียาไหม
เดี๋ยวต้องเก็บของจากข้างหลังก่อนดีกว่า ค่อยๆไปค่อยไปเนาะทุกคนเนาะใจเย็นเนาะมันไม่มีโล่เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ ต้องวิ่งค่อยๆวิ่งไปเอาของจากคนข้างหลัง
ไปดิ
มีไหมเพื่อนโล่อุ้ยโล่ใหญ่วะ ไม่เอาเว้ยไม่หักไม่หักหลังบู๊เว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์นัดเดียวตาย โอ้โหเทพ ไอ้เทพ โอ้โหกูกูก็เพิ่งเห็นเนี่ยโดนยิงเลยไอ้สัตว์
ไปไปไป
ความเร็วมันของปีศาจนะ
ผมจะไม่หักหลังบู๊สตอมของผมเลยครับ
มึงไปเติมอีกสิบบาทดิเทพอยากเล่นด้วยกันตอนน้ำอ่ะ
ดูดิเก็บมานึกว่าจะได้เยอะไง
แล้วไอ้สัตว์
แม่งมีอันเดียวโล่ไอ้คนเมื่อกี้
เล่นด้วยกันก่อน ไม่ด่าใครด่ามึง เออไปเติมอีกชั่วโมงนึงไป
แต่ข้างล่างนี่อีกไหนวะ โล่สองอันเอาเอาเอา ดูดิอันนี้ไม่มีโล่เลยท่านผู้ชมอุ้ยบู๊ทอง
ก็เติมไงมึงก็เล่นกับเพื่อนตั้มไง
ไหนวะ ไอสัตว์แม่งแอบพุ่ม มาเพื่อนมา มาเพื่อนมา The Matrix จากว่าเพื่อน เอาดิเพื่อนอ่ะยิงยิงยิงเพื่อนยิง ยิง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 เลย
เอาลง auto ไอ้สัตว์ เออกูไม่ได้ลง auto เว้ย
หูเกือบตายกู
เออกูลง auto ไอ้สัตว์ เทพได้แล้ววิ่งมาหากูไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามันมันมา
โอเคครับโอเค แม่งบูฟทองแม่งคมกว่ากูอ่ะ <laughs> อีห่าโอเคโอเคกูยอมก็ได้เพื่อน
กูขอโทษเพื่อนกูลงออโต้ไอ้เหี้ย
โอเคคลิปนี้ก็โอเคนะ ก็พอพอไหวอยู่
โอ้มึงโดนยิงดังเสียงกระแลกกระแลกอย่างนี้เลยวะ
คนมันน้อยอ่ะมันแล้วก็
มึงทำกับมึงกับกูวะ
ของมัน drop น้อยด้วย โลกก็ไม่ค่อยมี จะวิ่งเข้าใส่อย่างพี่ก็ไม่ได้อีก
กูไม่รู้ไอ้สัตว์มึงไม่บอกกูไอ้เหี้ย
อ่าก็คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ลงแล้วก็ไม่บอก
ชอบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับเจอกันนะบ๊ายบายเจอกันเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ